สวัสดีครับ วันนี้มา เพื่อนๆมา คำชะโนดนะครับ วันนี้จะ พาเข้าไปชมใน คำชะโนดนะครับ เทศกาล คนหลั่งไหลเข้ามานะครับ เยอะแยะนะครับ ไปกันเลยครับ
พ่อรีบมา ตามหนูมา
นี่คือ ทางเข้านะครับ
มันแน่น ว่ามันบ่ทันได้เข้า
ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ผู้ที่ปรารถนาจงแผ่เมตตากับลูกหลานขอพรวันนี้จงประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนเลย
หมดแล้วไหม
มีแฮงร่างกายสุขภาพแข็งแรง เอากินน้ำแล้วก่อนนะ แน็ก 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 มานี่ลูก แน็ก มา เดี๋ยวนั่งกิน
ห้ามปีนป่ายนะ ห้ามปีนขึ้นนะ
อันนี้คือบ่อน้ำพุนะครับ บ่อน้ำวิเศษนะครับ ข้างบนก็เป็นร่มรื่นนะครับ FC วันที่เป็นเทศกาลคนเยอะนะครับผม
อืม
ผู้คนในคำชะโนดนะครับผมตอนนี้เยอะแยะนะครับ
เหรียญอยู่หั่นล่ะ เหรียญอยู่หั่นล่ะ เอาเหรียญอยู่นี่ล่ะ คันเอาเหรียญอยู่หั่นตั้งเหรียญอยู่หั่นน่ะอธิษฐานเอาเหรียญอยู่หั่นน่ะตั้งแล้วก็ไว้หั่นเลยเฮาอธิษฐานกัน
ตอนนี้ยายดองกำลังตั้งเหรียญนะครับนี่เขาจะตั้งเหรียญ
เออก็ไว้หั่นล่ะเหรียญอยู่หั่น
ให้มันตรงนะครับ FC
เจ้าวางไว้นี่ล่ะตั้ง เฮาอธิษฐานเอาเฮาก็ตั้งได้บ่
ที่ตั้งอันนี้แล้วก็อันนี้ได้สามอัน
ตั้งไหมตั้งไว้มือ เหรียญมันตั้งได้
ก็ยกมือ
<laughs>
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปัทมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ การวา
First.
คี
ตั้งได้นะ
วิสุทธิเทวี
แม่ก็ต้อง
Camera first time, yeah.
นี่ มาตั้ง
นี่การตั้งเหรียญนะ FC
ตั้งได้ไหม
Yeah, lucky, lucky, lucky.
สถานที่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ สาธุชนที่เข้ามาก็มาตั้งเหรียญนะครับ แชร์นะครับ
ป้าตัวนี้
อันนี้คือป่า
ทำไมมันมีสองหน้า มันมีสองอัน
วันนี้เป็นเทศกาลคนเยอะนะ FC ป่าไม้เขียวชอุ่มนะครับ คืออันนี้คือต้นชะโนดนะครับ ต้นชะโนดนะครับ นี่ ประชาชนวันนี้เยอะแยะนะครับผม วันนี้เทศกาลปีใหม่นะครับ เดือน ธันวานะครับ อันนี้เป็นน้ำมนต์นะครับผมน้ำมนต์ คำชะโนดนะครับวันนี้ยายดอนกำลัง ดื่มน้ำมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ที่ศีรษะนะครับ FC ยายดอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เออลูกน้องเนี่ยนะ
ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่คือศาลเจ้าปู่ ศรีสุโธนะครับ เจ้าย่าปทุมมา นาคีนะครับ
ทุกคนด้วย
ต้นเล็กๆก็คือต้นที่เราเดินผ่าน
สี
อันนี้คือศาลเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับผม ที่มาไหว้กันนะครับ นี่ต้น ชะโนดนะครับ ต้นชะโนดสูงใหญ่นะครับตรงนี้ต้นชะโนดสูงมากนะครับ คำชะโนดเห็น นะครับผมผู้คนออกไปแล้วนะครับ FC เพราะว่าตอนนี้เขากำลังกักคนเข้ามานะครับไม่ให้เข้ามาเพราะจะล้างเชื้อนะครับผม ตรงนี้ตรงที่เขามาขอหวยกันนะ FC
อย่าออกมามันสิล่ม
ที่มีแป้งเยอะๆนี่คือ มาลูบขอหวยนะครับ
เอาผมมานี่มันโอ้
ต้นไม้ใหญ่แถวตรงนี้ FC อันนี้ตรงที่ นี่ตรงที่ ชมวิวนะครับผม มาส่วนมาก มาผู้คนก็มาเซลฟี่กันตรงนี้นะครับผม ตรงที่ยายดอนเดินเนี่ยครับผมแล้วนี่เป็นต้นเดื่อ นะครับผมลอดตรงนี้เป็นซุ้มนะครับ FC เป็นซุ้มนะครับ FC ซุ้ม ก็เดินมา คนเดินมาก็ลอดตรงนี้นะครับ เป็นต้นอะไรนะครับ ต้นเดื่อนะครับ มะเดื่อ ทางภาคอีสานต้นมะเดื่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเซลฟี่ทางเดินนะครับ ทางเดิน เธอเดินรอบเซลฟี่นะครับ FC ตรงนี้เป็นซุ้มนะครับ ลอดซุ้มอะครับผม มันเป็นซุ้มลอด คนส่วนมากก็ลอดตรงนี้นะครับผม เป็นทางเดินนะครับ
หนูก็ เพราะว่าหนูเป็นคนนาวา เป็นคนแถวนั้นน่ะจ้ะ เป็นคนบ้านไฮ นาวา นางัว แต่ว่าหนูเป็นคนสกล แต่หนูมาจากกรุงเทพฯ ตอนนี้ ฟังเสียงแล้วคือพ่อว่า
ว่าอันนี้ก็เป็นทางแยก FC ทางแยกไปซ้ายไปขวานะครับ FC เนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมอะไรนะ ชมท้องพระโรงปู่ย่านะครับผม แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเค ไปกันครับผม
อยากเข้าติ๊กต็อก แต่ว่าเลยเอาที่ใส่ติ๊กต็อก
อันนี้คือแป้งปะครับ ต้นชะโนดนี่คือมาขอหวย FC ก็ดูเอาเองนะครับผม ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ FC นี่เขาปะแป้งแล้วนะครับ FC นะ นะครับ FC ดูเอาเลยนะครับผม จะเอาตอนไหนยังไงนะครับ
เนี่ย ส่องได้นะ ส่องยังเพราะเห็นชัดเนี่ย มายืนอยู่มุมเนี่ย เนี่ย ตรงข้างๆ เนี่ย เออ ขยายให้เห็นชัดๆ นะ เออ ตรงนี้แหละ จุดนี้แหละ ยกขึ้นอีกได้ไหม เออ นี่แหละ หยุดอยู่นานๆ ทีนี้ เออ ให้ FC โฟกัสว่าได้ตัวไหน ขยับลงอีก เอาให้เล็กลงกว่านี้อีกหน่อย เห็นไม่เต็ม เห็นไม่เต็ม เออ นี่แหละ ให้ FC ดูว่าได้ตัวไหน แอดจะไม่บอก ให้ FC ดูเองนะคะ อาจจะมีเปลี่ยนมั่งนะคะ ดูดีๆ ก็มีเปลี่ยนมั่งค่ะ
โอเค